จะบอกว่า ทุกคนก็ชอบคนละแบบอะค่ะ
อืม
ใช่บางคนก็อาจจะชอบแบบถ้าแนว comedy เนี่ยเขาก็จะชอบฟ้าใสมากกว่าเพราะเขารู้สึกว่าพอดูเรื่องดุจเล่ห์ดาวลวงแล้วมีความเครียด มีความเครียดแต่บางคนที่ชอบแบบแนวน้ำเน่าเลยแนวแบบดราม่าเลยเขาก็ชอบแบบดาวเหนือมากกว่าอะไรเงี้ยจริงๆก็หนูว่า feedback มาแบบพอๆกันค่ะ
อืม
พอๆกันบางคนก็ชอบมินชีก็ดูสองเรื่องเลยบางคนก็บอกว่าแบบพอดูเรื่องนี้แบบเศร้าๆอีกเรื่องนึงตลกมันแบบ contrast ดีค่ะตอนถ่ายเป็นแบบช่วงรักไอ้รักซ่อนรถเนี่ยจะถ่ายตั้งแต่รู้สึกว่าเข้ามาแรกๆเลยค่ะแล้วเหมือนพอถ่ายเสร็จในละครยังไม่ได้ on แต่ดุจเล่เนี่ยเป็นเรื่องล่าสุดเป็นเรื่องล่าสุดแต่ได้ on ก่อนทุกคนก็เลยจะคิดว่าแบบสองเรื่องนี้ถ่ายพร้อมกันหรือเปล่าแต่ว่าจริงๆคนละช่วงเวลาโอ้คุณตั้มนี่ถ่ายตั้งแต่ช่วงยังเรียน acting อยู่เลยเซ็นสัญญากับช่องประมาณ2เดือนก็ได้ละครเรื่องนั้นเลยเป็นคุณหนูตกอับจมไม่ลงค่ะเรื่องนั้น
อืม
ก็รับบทหนักเหมือนกันเพราะว่าเหมือน เป็น feel แบบแค่น้ำเย็นอะเรายังอาบไม่ได้เลยเรารู้สึกแบบเฮ้ยแบบ
อืม ดูเยอะไปไหมนางดูเยอะนะ
มันหนักเยอะเยอะมากแบบสถานที่แบบสกปรกหรืออะไรอย่างเงี้ยก็คืออยู่ไม่ได้คือเอาจริงๆคนเรามันไม่เหลืออะไรแล้วมันบ้านก็ไม่ บ้านเหมือนแบบโดนยึดไป
อืม
โรงงานเนี่ยเหมือนอาอำนาจเนี่ยเอาไปจำนองเอาไว้อะไรอย่างเงี้ยค่ะมันไม่เหลืออะไรแล้วในชีวิตมันควรจะอยู่ให้ได้มันควรที่จะยอมรับความจริงอะไรอย่างเงี้ย
อืม
ซึ่งมันไม่ใช่แค่เราที่จมไม่ลงค่ะไม่ว่าจะเป็นน้องสาวเราน้องชายเราในเรื่องเนี่ยเราจะมีน้องสาวกับมีน้องชายนั่นก็คือแบบติดมือถือดื้อมากแบบเหมือน เป็นประมาณว่าเป็นเด็กในกรุงอะไรอย่างเงี้ยเขาก็จะแบบ งี่เง่าหน่อยอะไรเงี้ยค่ะ
อืมอืม
ก็ทั้งบ้านแหละจมไม่ลง
อืม
แต่ว่าก็จะมีแบบคุณย่าค่ะคุณย่า
ที่คอยปราม
คอยสอน คอยสอนฟ้าใสเขาเป็นคนที่เข้มแข็ง
ค่ะ อืม
หนูว่าตรงเนี้ยเหมือนหนูเพราะว่า ไอตัวละครของฟ้าใสเนี่ยเขาจะต้องเป็นเสาหลักของครอบครัวค่ะซึ่งเอาจริงๆหนูว่ามันก็คล้ายกับหนูแบบในตอนนี้เหมือนกันเพราะแบบหนูปกติคุณพ่อหนูเนี่ยเขาจะเป็นแบบเสาหลักอะไรเงี้ยแต่ว่าแบบเขาเพิ่งเสียไปหนูก็เลยต้องแบบกลายเป็นเสาหลักก็ต้องคือต้องดูแลคุณแม่อะไรเงี้ยค่ะก็คือเหมือนฟ้าใสนี่แหละเหมือนคุณพ่อเสียไปเหมือนกันก็คือต้องทำให้ดูแลคุณย่าแล้วก็น้องอีกสองคน ต่อให้ตัวเองจะเด็กแค่ไหนหรือแบบจะ งี่เง่าหรือจะแบบเป็นคนยังไงก็ตามอะสุดท้ายเขาก็ต้องสู้เพื่อแบบคนในครอบครัวค่ะ
อืมต้องลุกขึ้นมาปกป้องทุกคน
อืม ใช่ต้องลุกขึ้นมาปกป้อง
อืม
หนู เด่นๆเลยรักซ่อนรถเนี่ยเขาจะเด่นเรื่องอาหาร
อ่า
เรื่องอาหารฟ้าใสเนี่ยเขาจะเป็นนักชิมเขาจะวิจารณ์ได้หมดเลยว่าความอย่างเช่นความเค็มใช่ไหมคะความเค็มเนี่ยมันมาจากอะไรมาจากเกลือน้ำปลาหรือมาจากอะไรมาจากประเทศไหนมาจากที่ไหนอะไรเงี้ยคือเขาจะรู้หมด
ช่ำชองมาก
ใช่ช่ำชองมาก รสชาติกินเข้าไปมีอะไรบ้างมีขิงมีหอมแดงมีใบมะกรูดมะพร้าวมะนาวเขาจะรู้หมดต่างกับมิ้นชีตัวจริงค่ะมิ้นชีรู้แค่ว่าอร่อยหรือไม่อร่อยแค่นั้นเอง <laughs> ก่อนหน้าที่จะถ่ายทำเนี่ย ทางกองก็ให้ส่งไปเรียนทำอาหารค่ะที่จิตรลดา
อื
ก็คือแบบเรียนกับแบบคน
ม อุ้ยต้องเข้าในรั้วในวังของจริง่
ใช รั้วในวังเลยก็คือคนที่สอนเราคุณครูอะค่ะก็คือเป็นคนที่ทำอาหารแบบถวายในวังเลยอะไรอย่างเงี้ยใช่ ก็ตอนนั้นเรียนทำเป็นแกงรันจวนค่ะกับ
อ๋อเหมือนกับว่าต้องเป็นอาหารชาววังด้วย
อาหารชาววังเป็นแกงรันจวนกับยำส้มโอ
อ๋อ
อ่าตอนนั้น
โดยปกติหนูรู้จักไหมสองเมนูเนี้ย
แกงเอ้ยยำส้มโออะรู้จักค่ะแต่แกงรันจวนอะคืออะไรไม่รู้จักแต่เหมือนแต่มันเป็นจริงๆมันเป็น
อืม
feel เหมือนแบบ เออเหมือนแกงนั่นแหละแต่เป็นแกงที่ใส่กะปิ
อ๋อ
เออเออแต่ว่าทำ
อร่อยไหมชิมแล้วอร่อยไหม
อร่อยหนูว่าอร่อยแล้วก็แบบไม่เคยกินมาก่อนแล้วหลังจากนี้ก็คือหาทานไม่ได้อีกแล้ว
ใช่มันหายากไง
ใช่ เออก็มีแค่วันนั้นแหละค่ะที่ได้หนูก็เอากลับบ้านเอาไปทานที่บ้านอะไรเงี้ยยำส้มโอก็อร่อยมาก
เออ
แต่ว่าในเรื่องเนี่ยก็คือเราก็ไม่ได้ทำ
เออเออเออ
<laughs> เราก็ให้ prop ทำแล้วเราก็แบบมาคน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 นิดหน่อยเออหั่นหั่น
แต่เหมือนเขาส่งไปเรียนเพื่อให้เราเข้าใจเรารู้ไงใช่ไหม
อ่าใช่ให้แบบเวลาเราหั่นเวลาเราผัดอะไรเงี้ยให้มันดูแบบ professional ดูแบบดูจริง
อืม
เออซึ่งแบบอยู่ปกติอยู่ที่บ้านอะไรเงี้ยค่ะหนูก็จะเป็นแบบลูกมืออยู่แล้ว
อืม
ก็คือหั่นได้แบบ ก็คือทำได้แหละแต่แค่ปรุงไม่ได้เฉยปรุงให้มันอร่อยทำไม่ได้
อืม รู้เลยใช่ไหมว่าอาหารไทยนี่ยาก
ใช่อาหารไทย
ละเมียดละไมเหลือเกิน
ใช่ค่ะมันมีรายละเอียดที่เยอะมากแบบ
อืม
ตอนที่หนูไปเรียนใช่ไหมคะเขาให้หนูหั่นแบบหอมแดงหั่นกระเทียมอะไรเงี้ยเขาก็ต้องให้หั่นแบบเท่ากันเป๊ะๆห้ามหนาเกินห้ามบางเกินใช่
ขนาดนั้นเลย
ขนาดนั้นเลยอืม
ตอนนี้ทำไปได้ยังไง เออ พอจำสูตรได้ไหม
โห มันละเอียดอะละเอียดหนูจำไม่ได้
จำไม่ได้เลยยำส้มโอพอได้ไหม
เออ โอ้ยำส้มโอหนูว่าในเน็ตก็น่าจะมีนะคะ search ดู <laughs> อย่าให้บอกรายละเอียดเลยค่ะเดี๋ยวผิดเออมันจะมีเกี่ยวกับเรื่องผักแต่ละชนิดมีสรรพคุณอะไร
เออเออ อ๋อ
อย่างมะนาวอย่างเงี้ยอาจจะแบบ ช่วยลดอาการ เจ็บปวดหรือลดอาการบวมอะไรสักอย่างในเรื่องมันมีอ่ะทุกคน
อ๋อเพราะหนูจะต้องพูดใช่ไหมคะ
ใช่ใช่แบบว่าตับมีอะไรมีสังกะสี ช่วยลดการอักเสบ ใบมะกรูดนู่นนี่นั่นเยอะแยะมาก
เรียกว่าได้เรียนรู้โภชนาการไปด้วย
ใช่ใช่แต่ตอนนี้ก็จำไม่ได้แล้วค่ะคือถ่ายทำไปเมื่อ2
เออ
ปีที่แล้วเออแต่ว่ารายละเอียดค่อนข้างเยอะแต่ถ้าทุกคนที่แบบได้ดูเรื่องเนี้ยก็จะได้รู้ถึงแบบสรรพคุณของอาหารเนาะแล้วก็อาหารแต่ละประเภทเนี่ยมันมาจากราชการไหน
เออ อืม
มาได้ยังไงอะไรเงี้ยค่ะเขาก็จะมีประวัติของเขาใช่ความเป็นมาดีค่ะพี่เขาเป็นคนที่แบบตั้งใจทำงานแล้วก็
อืมความเป็นมา อืม พี่อ๊อฟดุไหม
โอ้จริงๆพี่เขาไม่ดุนะแต่ว่าหน้าพี่เขาค่อนข้างเป็นคนดุใช่ไหม แต่พี่ออฟไม่ดุอะพี่ออฟใจดีใช่แล้วก็แบบเหมือนคอยแนะนำอะไรอย่างเงี้ยแหละเออแนะนำบ้างแล้วเราก็ได้จริงๆอาจจะไม่ได้
เออ เออ
แนะนำแบบพูดแบบเหมือนถามตอบแต่ว่าเหมือนเราได้รับประสบการณ์จากเขาก็คือเขาคนแรกเนี่ยแหละที่เราได้ร่วมงานด้วยเหมือนได้รับประสบการณ์แบบโดยตรงเลย
อ่า อืม พระเอกคนแรกของหนู
เป็นพระเอกคนแรกของหนูเลย
พี่ออฟคะฝากอะไรถึงพี่ออฟคะพระเอกคนแรกของมินชีคะ
ก็จริงๆก็แบบต้องขอบคุณพี่ออฟมากๆเลยนะคะที่ ยอมรับละครเรื่องนี้นะคะที่แบบได้เล่นคู่กับหนูนะคะดีนะคะไม่ปฏิเสธละครเรื่องนี้เพราะว่านางเอกเป็นใครก็ยังไม่รู้จักไงตอนนั้นเออ
เหรอเออเออ
ใช่ใช่แต่ว่าทำงานก็ผ่านไปได้ด้วยดีค่ะอืมพี่ออฟก็น่ารักดีนะ
เออ แรกแรกคือแอบกลัวไหมคะ
แรกๆก็กลัวนะคะจริงๆเคยดูพี่ออฟเรื่องปางเสน่หาค่ะ
เออเออ
อืมตอนนั้นเป็นช่วงแบบเข้าช่องแรกๆเลยแล้ว
ก็เลยแอบไปศึกษากันบ้านนิดนึง
แล้วเราก็แบบไม่คิดว่าเอ้ยเราจะได้เล่นกับพี่ออฟเพราะว่า เราตอนนั้นอะเอาจริงๆนะเราคิดว่าแบบพี่ออฟเป็นพระเอกที่อยู่ในช่องมาแบบ10 กว่าปีคือค่อนข้างที่จะนานแล้วด้วยวัยตอนนั้นเราอายุ18ค่ะตอนที่เล่นเรื่องนั้นเราคิดว่าแบบ
อืม
เราไม่น่าเจอเขาอะ
เออเออเออ
เออไม่น่าได้เล่นคู่กัน
เหมือนคนละเจนกันไปแล้ว
ใช่เหมือนคอลลาเจนอะไรอย่างเงี้ยเราไม่น่าได้เล่นคู่กันอะไรอย่างเงี้ยค่ะสุดท้ายก็คือได้เล่นคู่กันอะไรเงี้ยแต่ว่า ในบทเนี่ยเหมือนพี่ออฟเขาจะเป็นแบบ feel นักเรียนนอกอะไรเงี้ยแต่พอเขาเล่นอะจากอายุที่แบบตัวเลขอะอายุมันเป็นเพียงแค่ตัวเลขจริงๆสำหรับพี่ออฟ
ลืมไปได้เลยค่ะ
ลืมอายุไปได้เลย
อืม
อืม
คือพี่ออฟก็ไม่ได้ทำให้น้องเกรงหรือเคอะเขินใด
อ่า อ่าใช่ใช่ก็ไม่ได้ทำให้เกรงอะไรค่ะแต่ว่าจะมีปัญหาอยู่อย่างหนึ่งก็คือเวลาเล่นซีนที่แบบต้องมองตาเรารู้สึกว่ารักเออตอนนั้นเล่นไปแบบโหเป็น10 take ได้มั้งคะกับพี่ออฟ
ๆทำไมคะ
มันติดปัญหาตรงหนูนี่แหละค่ะเพราะว่า เหมือนเราจะต้องแบบรู้สึกรักเขาจริงๆแล้วเราไม่รู้จะแสดงออกยังไงถามว่าข้างในอ่ะเรารู้สึกเราพยายามทำให้รู้สึกรักก็เรารู้สึกรักแหละแต่ว่าเหมือนสายตาเรามันแบบไม่ออก เราก็เลยเหมือนพี่ออฟก็บอกว่าแบบเออ ไม่รู้สึกรักพี่บ้างเลยเหรออะไรเงี้ยสักนิดนึงก็ได้อะไรเงี้ยเออเราก็แบบจะทำยังไงดีอะไรเงี้ยเราก็
อืม
นึกถึงแบบใครก็ได้สักคนนึงที่หล่อๆหรือแบบ อะไรอย่างเงี้ยแล้วเราก็แบบโอเคแบบลองเปลี่ยนจากหน้าพี่ออฟเป็นหน้าใครสักคนหนึ่งที่เราแบบในจินตนาการนะตอนนั้นเออ
อืม
เราก็โอเคโอเคก็ผ่านไปได้ด้วยดีค่ะหลังจากนั้นผู้กำกับก็เลยบอกว่าให้ไปดูซีรีส์เกาหลีอะเยอะ
เออ
เราก็กลับไปดูซีรีส์เกาหลีไปทำการบ้านไปดูว่าแบบเขาเล่นกันยังไงอะไรเงี้ยเหมือน
ตอนนี้หนูก็เลยติดซีรีส์เกาหลีงอมแงมเลยค่ะ
เออก็ไม่ขนาดนั้นค่ะแต่ว่าช่วงนั้นก็แบบดูซีรีส์เกาหลีเหมือนกัน
ศึกษาการบ้านเยอะเลย
ศึกษาเพราะเหมือนผู้กำกับก็บอกว่าแบบหนูอะเป็นคนที่เหมือนพอในคิดอีกแบบนึงแต่พอเล่นนะแล้วเราแสดงออกมาได้ไม่ชัดเหมือนเราต้องคิดให้ใหญ่กว่านั้นเพื่อเวลาพอแสดงออกมามันจะได้พอดีก็คือเป็นการแสดงแบบ
อืม
over acting ในแบบของเราแต่มันจะออกมาพอดี แบบเวลาเข้ากล้องอะไรเงี้ยค่ะมันจะออกมาพอดีเราก็เลยโอเคเราก็ไปดูซีรีส์เกาหลีที่แบบเขาเล่นแบบเป็นนางเอกแบบโก๊ะโก๊ะหน่อยเพราะในเรื่องนั้นเราต้องแบบโก๊ะโก๊ะไงเราก็ไปดูมาแต่เราก็ยังไม่ได้บอกผู้กำกับนะว่าเราไปดูมาแล้ว
อืม อ่า
แล้วทีนี้พอเรามาเล่นแล้วผู้กำกับบอกว่าแบบมินชีไปทำอะไรมาทำไมแบบเล่นได้ดีขึ้นก็บอกว่าอ๋อหนูไปดูซีรีส์เกาหลีมาค่ะเออก็คือเหมือนได้แบบได้ ได้ศึกษาแบบอีกตัวละครหนึ่งเพราะปกติเราไม่ค่อยดูซีรีส์เกาหลีอยู่แล้วเพราะเรารู้สึกว่ามันเป็น
อืม
ซีรีส์ที่แบบส่วนใหญ่มันก็จะเป็นแบบความรักความตลกอะไรเงี้ยส่วนตัวหนูอาจจะเป็นคนที่ชอบดูแบบแนวสู้ชีวิต
อืม
แนวแบบเอาตัวรอดอะไรเงี้ย survival อะไรเงี้ยใช่ก็คือมันเป็นแบบคนละแบบเลยแต่ตอนนี้ก็คือก็ชอบนะคะซีรีส์เกาหลีมันก็สนุกดี
อืม
พระเอกสองคนอ๋อเอาแบบตัวจริงใช่ไหมถ้าตัวจริงพี่ไต้ฝุ่นเป็น
ค่ะ
จริงๆพี่ไต้ฝุ่นดูเป็นมาดแบบ CEO ใช่ไหมคะแต่ว่าตัวจริงอะเป็นคนที่น่ารักมากๆแล้วก็คอย
อืม
support น้องดีมากๆ
อืม
ก่อนหน้านี้เราทำความรู้จักกันผ่านการจริงๆก่อนหน้านี้ค่ะหนูเล่นละครกับพี่บิ๊กณัฐชัย
อืม
แล้วหนูก็บอกพี่บิ๊กว่าเนี่ยเรื่องต่อไปหนูได้เล่นกับพี่ไต้ฝุ่นตากเพชรพี่รู้จักไหมอะไรเงี้ยเขาก็บอกว่าเพื่อนพี่เลยเนี่ย
อืม
รู้จักหนูก็บอกอุ๊ยจริงเหรอหนูแบบหนูอยากฝากเนื้อฝากตัวอะไรเงี้ยแบบกลัวเดี๋ยวแบบไปเจอเขาครั้งแรกไม่รู้จะทำยังไงดีเราก็พี่บิ๊กก็เลยแบบมีการโทรวิดีโอคอลหาอะไรเงี้ยเราก็บอกว่า แบบพี่ไต้ฝุ่นแบบฝากเนื้อฝากตัวด้วยนะคะหนูเป็นคนกินเก่งนะคะชอบกินไอติมยี่ห้อนี้ยี่ห้อนี้ยี่ห้อนั้นเพราะว่าพี่บิ๊กบอกว่าพี่ไต้ฝุ่นเขาชอบแบบเลี้ยงขนมอะไรเงี้ย ใช่แบบพี่ช่างแต่งหน้าเขาก็บอกพี่ไต้ฝุ่นเขาแบบชอบเลี้ยงขนมเด็กอะไรเงี้ยแล้วก็แบบหนูชอบกินอันนี้ยี่ห้อนี้ชอบกินขนมอันนี้นะคะอะไรเงี้ย พี่ไต้ฝุ่นก็น่าจะงงๆแหละทำไมแบบอะไรเจอกันครั้งแรกแบบบอกขนมที่ตัวเองชอบเลยอะไรเงี้ยแต่มันก็ถือว่าเป็นการทำความรู้จักกันแบบ
คือ
first impression ที่แบบมีความแบบตลกเฮฮาอะไรเงี้ยแบบความแปลกอะไรเงี้ยมันก็เลยทำให้พอเจอกันครั้งแรกเนี่ยก็คือสนิทกันได้เลยสนิทกันง่ายๆค่ะ เอาเขาเรียกว่าอะไรเอาตัวเองเลยอ่ะใช่เพราะหนูเป็นคนที่แบบ
เอาตัวเอง อืม
เป็นแบบไหนคือเป็นแบบนั้นเลยค่ะ
อืมแล้วพอไปวันไปเจอกันจริงๆเหมือนเรารู้จักกันมาก่อนแล้วด้วย
ประมาณนั้นก็เหมือน
อืม
แรกๆก็อาจจะแบบสวัสดีค่ะพี่ไต้ฝุ่นอะไรเงี้ยแบบเจอกันครั้งแรกก็อาจจะยังไม่ได้แบบสนิทกันขนาดนั้นแต่พอคุยกันแบบแป๊บหนึ่งอะไรอย่างเงี้ยมันก็เริ่มเหมือนแบบสนิทมาสนิทกันไวมากๆค่ะ
อืมอืม อ่า อืม
ยิ่งแบบยิ่งเปิดกล้องถ่ายละครก็คือสามารถทำงานด้วยกันได้ดีเลย
อืมนี่คือเทคนิคที่ไม่สงวนลิขสิทธิ์
ไม่สนลิขสิทธิ์ค่ะแต่ถ้าใครแบบจริงๆบางคนเขาก็อาจจะไม่กล้าไงแต่หนูก็แบบ
อืมอืมอืม
อย่างนี้แหละ <laughs> หนูว่าพี่ไต้ฝุ่นแบบง่ายมากเลยซีนรักๆอะไรอย่างเงี้ยหนูว่า
เออ ง่ายกว่าใช่ไหม เออ
ไม่มีปัญหาเลยค่ะไม่โดนติด้วยเพราะว่าแบบ เหมือน อาจจะ เกรงน้อยกว่ามั้งคะกับพี่ฮอปนี่แบบเราเกรงค่อนข้างเยอะ
อืม
ทั้งเรื่องเนี่ยแบบเราเพิ่งจะมา เข้าใจทริคของแบบการมองตาหรือการดราม่าอะไรอย่างเงี้ยแบบหลังๆเรื่องแล้วในเรื่องรักซ่อนรถเนี่ยมันก็จะมีแบบเล่นดีบ้างไม่ดีบ้างแต่เรื่องดุจเล่ห์ดาวลวงเนี่ยเราคิดว่าโอเคแบบเราค่อนข้างที่จะทำได้ดี ก็คือได้รับประสบการณ์จากแบบรุ่นพี่หลายๆเรื่องเนี่ยแหละค่ะหลายๆคนด้วย แล้วก็แบบดูซีรีส์เกาหลีเยอะๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะแบบ over acting หน่อยอะไรเงี้ยเราก็ลองแสดงดูก็โอเค หนูเคยประกวดเดินแบบมาตั้งแต่เด็กๆค่ะเหมือนแบบคุณพ่อก็อยากให้เข้าวงการบันเทิงอะไรเงี้ยจริงๆเขาก็ภูมิใจมาตั้งแต่ นั่นแหละตั้งแต่ที่แบบเราได้ตำแหน่งได้ไปเรียนได้เล่น MV ได้ทำอะไรหลายๆอย่างเขาก็จะแบบพูดตั้งแต่ต้นซอยยันแบบท้ายซอยก็คือแบบเล่า ว่าแบบเนี่ยลูกเขานะเล่น MV อันนี้นะไปดูนะไปปั่นวิวนะ เราเชื่อไหมคะทุกๆครั้งเนี่ยที่หนูแบบมีผลงานเขาจะเปิดทุกเช้าเลยเขาจะเปิดผลงานหนูเพื่อปั่นวิวเปิดทุกวัน
อืม อืม
จนถึงแบบ จนแบบตอนจนเขาไม่อยู่แล้วค่ะเขายังแบบเปิดเปิดเปิดทุกวันเลยใช่เหมือนแบบ ให้วิวมันขึ้นเยอะๆอะไรเงี้ยคือแบบเขาภูมิใจในตัวลูกเขา
ตอนที่ประกวดนี่คือ พ่อยังอยู่
ใช่ยังอยู่ค่ะก็ยังอยู่มาถึงเนี่ยเรื่องสุดท้ายเลยค่ะแล้วก็เสียหลังจากปิดกล้องไปไม่นานค่ะ
อืมเอาเปิดทีวีไว้ให้พ่อดูที่บ้าน
อืมใช่หนูว่าเฮ้ยเขาก็ต้องดูแหละอืม
อืมอืมเนาะแล้วคุณแม่ล่ะคะ
คุณแม่ก็อุ้ยภูมิใจเหมือนกันค่ะตอนนี้คุณแม่ก็เป็นแบบเป็นโม้แทนคุณพ่อแล้วปกติคุณพ่อจะเป็นแบบคนที่แบบคอยโปรโมทลูกให้แบบข้างบ้านโปรโมทแบบ
อืมอืม
ที่ตลาดบ้างนู่นนี่นั่นไปไหนก็โปรโมทอะไรเงี้ยแต่เดี๋ยวนี้ก็อ่ะก็เป็นคุณแม่คุณแม่ก็แบบแอบเล่านิดนึงแต่ไม่ได้แต่
spoil นิดนึงนะ
เออแต่ไม่ได้แบบโปรโมทหนักอะไรขนาดนั้น
อ่าอ่าอืม
ค่ะก็ขอฝากละครเรื่องรักซ่อนรถด้วยนะคะทุกวันจันทร์ถึงวันพฤหัสค่ะเวลา6โมงตรงค่ะแล้วก็ขอฝากดุจเล่ห์ดาวรวงไว้ด้วยนะคะทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์ค่ะเวลา1ทุ่มตรงค่ะแล้วก็เรื่องแม่จอมขวัญนะคะได้ชมกันเร็วๆนี้แน่นอนแล้วก็ทุกๆผลงานนะคะฝากทุกคนรอติดตามชมด้วยค่ะขอบคุณนะคะ